โอเคฮะ ในคลิปนี้เราก็จะมาต่อกันนะฮะ ในการจัดการตัว Animator ฮะ Animator คืออะไรก็คือตัวควบคุม Animation นะฮะ ที่เราสร้างไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะ ก็คือคลิปที่แล้วเราก็จะสร้าง Animation คลิปนะครับ ให้กับตัว Player แล้วก็ Enemy นะครับ คราวนี้เราก็จะมาสร้างอะไรล่ะ ไม่ใช่สร้างสิ เราก็จะมาควบคุมอ่าว่าเฮ้ยจังหวะไหนนะครับ จังหวะไหน เหตุการณ์อะไร เราจะให้มันเล่นคลิปตัวไหนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ถ้าสถานการณ์ปกติคือเปิดเกมขึ้นมาเลยเนี่ย ทั้ง สอง ตัวเนี้ยนะฮะ ทั้ง Player และ Enemy เนี่ยจะต้องเล่นคลิป Idle นะครับผม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ก็ไปที่โฟลเดอร์ Asset นะฮะ แล้วก็ที่โฟลเดอร์ Animation ที่เราสร้างไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแสดงว่าไม่ได้สร้างไว้นะฮะ ก็คือต้องไปหาดูแล้วเราว่าเก็บ Animation คลิปไว้ที่ไหนนะฮะ โอเค อันนี้ผมไปที่ Player ก่อนนะฮะ แล้วมันจะมีเนี่ยเห็นไหมฮะ ตัวคลิปมันก็จะเป็นรูปหาวงกลมแล้วก็มีสามเหลี่ยมข้างใน เป็นสัญลักษณ์ของ Player นี่คือเป็นคลิปนะฮะ ส่วนตัวเนี้ยนะครับที่มันมี Player ปุ่ม Player แล้วก็พวกสี่เหลี่ยมโยงไปโยงมา ตัวนี้แหละฮะคือตัว Animator นะฮะ แต่ถ้าเราจะจัดการหรือควบคุมมันฮะ เราก็ต้องไปเปิดแท็บ Animator ขึ้นมาก่อนนะฮะ เปิดได้โดยการไปที่ Windows นะ เมนู Windows เลือก Animator นะก่อนคลิปที่แล้วเราเลือก Animation นะ คลิปนี้เราเลือก Animator นะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ๊บ อ่า มันก็จะมีหน้าต่างพวกนี้ขึ้นมา ซึ่งถ้าถ้าเอาไว้ที่เดียวกันกับพวกซีนเนี้ย มันก็จะดูลำบากหน่อยนะฮะ ก็เราก็ทำเป็น undocker ก็คือลากออกมาข้างนอกแบบเนี้ยนะ แล้วก็ขยายดู โอเค นะครับ เราก็จะขยายดูของเรานะ อ่า ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามองเห็นองค์ประกอบไม่ครบนะฮะ เรากดที่ base layer ก็ได้นะ เดี๋ยวมันจะจัดจัดให้ คือมันจะค่อนข้างจัดมั่วหน่อย เราก็ต้องลากๆมานะครับ โอเค อันนี้คือ default นะฮะ default นะ ก็คือคลิปแรกที่เราสร้างนะครับ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือเวลาเรากด play ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเล่น idle ให้เลยนะฮะ ก็คือเมื่อมีการเข้าสั่งใช้งาน animation นะ มันก็จะเล่น idle ให้เลยนะครับ โอเคฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการควบคุมของมันก่อนนะ ก็เดี๋ยวอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูฮะ สมมติว่าเวลาเรากดที่ play ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็โยกอะโยกละนะครับ โอเค เดี๋ยว แต่ว่าเรายังไม่เห็นการเคลื่อนไหวตรงนี้ เพราะว่าเราไม่ได้คลิกที่ นี่ เห็นไหมฮะ มันก็จะบอกว่ามันเล่น idle อยู่ แล้วก็มันจะเล่น loop ไปเรื่อยๆ ทั้งคู่เลยนะ ทั้ง enemy เหมือนกัน enemy เหมือนกัน เห็นไหม enemy เวลาเราคลิกที่ตัว อ่า Game Object ฮะ มันก็จะมีพวกเนี้ยโผล่ขึ้นมาเองนะครับ โอเคนะครับนะตอนนี้มันเล่น idle อยู่ ถ้าเราอยากให้มันเล่นท่าทางอื่น เราก็ลากลูกศรไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเราจะลากลูกศรไปยังไง กลับมาที่ player นะครับ player นะ ก็คือเริ่มต้นของมันคือจะเป็น idle นะ แล้วจาก idle เนี่ย มันจะวิ่งไปหาทุกส่วนเลยนะ ก็คือมันจะต้องไปทั้ง play player hurt dead attack ขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นนะคือคำสั่งอะไรเข้ามานะนะครับ การเชื่อมโยง animation ก็ทำได้ง่ายนะฮะ โดยการคลิกขวานะฮะที่ตัวที่เราจะเริ่มต้น คือตรง entry ไม่ต้องละ เพราะว่า entry มันเข้ามาที่ idle ละอัตโนมัติ เราคลิกขวาที่ idle นะฮะ เลือก make transition เอาขึ้นไปหา นี่ ตัวไหนก็ได้ฮะ คือจริงๆมันมันต้องเอาไปทุกตัว อ่า นะครับ โอเคนะครับ ไป make ทุกตัว อ่า แต่ว่าแต่ละครั้งที่มันจะไปก็คือมันต้องมีเงื่อนไขในการไป ก็ถ้ามาอันนี้ก็อาจจะเป็น on hurt อันนี้ก็เป็น on dead อันนี้ก็เป็น on attack ขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ที่เราจะเขียนไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ อีกทีหนึ่งฮะ ก็คือสร้างง่ายๆนะครับ ก็คือคลิกขวาเลือก make transition นะฮะ แล้วก็ลากลูกศรไปนะฮะ make transition ลากไป make transition อ่า ตามนี้เลยนะครับ ก็คือเราต้องเอาใส่ทั้งสามอันแล้วคราวนี้พอมันเล่นเสร็จ ถ้ามันเล่น hurt เสร็จ มันต้องกลับมาที่ idle เหมือนเดิม ใช่ไหมฮะ ก็คือโดนโจมตีเสร็จ ก็กลับมาที่ idle หรือว่าจะไปที่ dead ก็ต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเกมของเรานะฮะ ถ้าโดนโจมตีแล้วไม่ตายนะครับ ก็ให้วิ่งกลับมาที่นี่นะครับ แต่ถ้าโดนโจมตีแล้วตายก็ไปที่ dead อ่า นะครับ attack attack เสร็จกลับมาที่ idle เพราะว่า attack แล้วคงไม่ตายทันที นี่เราก็โยงกลับมา ก็คลิกขวาที่ player attack แล้วก็ make transition กลับมาที่ idle นะครับ hurt เหมือนกัน hurt มันก็จะกลับมาที่ idle เหมือนกัน ในกรณีถูกโจมตีแล้วไม่ตาย มันจะกลับมานี่ แต่ถ้ากรณีที่มันตายนะครับ มันจะไปที่ dead แต่ dead จะไม่กลับมาที่ idle นะครับ dead จะจบเลยนะครับ มันไปที่ exit ก็ได้ dead มันจะจบเลย ก็คือถ้า dead แล้วก็จบนอนค้างอยู่นั่นแหละ ก็คือไม่ต้องเล่นต่อนะครับ โอเค เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้างของมันนะอ๋อผม โอเคนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ย เรายังไม่ได้ระบุเงื่อนไขลงไป อันนี้เราแค่ลากไว้คร่าวๆเฉยๆนะครับ ว่าอะไรจะวิ่งไปไหน แล้วกลับมาที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องมากำหนดเงื่อนไขอีกทีหนึ่งตอนที่เราเขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้คือเราโยงไว้ก่อน อ่าสมมติว่าเรากด play อย่างเงี้ยมันก็จะเล่นไปมั่วๆของมันเห็นไหมอ่าก็ก็ช่างมันฮะ ตอนนี้คือเรายังไม่ได้ระบุอะไร ตลกดีเหมือนกันนะท่าทางมัน โอเคนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็ไปกำหนดให้กับตัวอันนะฮะ enemy ก็กดไปที่ enemy ปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมี dead hurt เหมือนกัน enemy เนี่ยก็เอาไป ถ้าโดนโจมก็ถ้าโดนโจมตีฮะ ก็ idle ไปหา เนี่ย hurt hurt ถ้าโดนโจมตีแล้วไม่ตายก็กลับมาที่ idle นะครับ แต่ถ้าโดนโจมตีแล้วตายก็กลับมาที่ dead อ่า โอเค นะครับ แล้ว idle นะครับ ถ้า idle ก็คือถ้าตายก็ก็คือแบบว่าโดนโจมตีแบบ ครั้งสุดท้ายอะถ้าตายอะเออแต่ว่าจริงๆ ถ้ามันถ้ามันตาย มันมันก็โดนโจมตีเนาะตามเงื่อนไขมันก็เล่นตัวนี้ก่อน แล้วก็มาตายเลยนี่วะโอเค ไม่จำเป็นต้องเอามาหา dead ก็ได้นะ idle นะนะครับ ก็เอามาที่ attach อย่างเดียวก็พอ พอ attach เสร็จก็กลับมานี่ dead ก็ exit โอเคนะครับ ตามนี้ เดี๋ยวกลับมาแก้ที่ player ก่อน เพราะ player ตรงนี้ไม่ต้องมี ก็คลิกที่เส้นแล้วก็กด delete นะครับ โอเค ตามนี้นะฮะ ก็คือเป็นการอ่าควบคุม animator นะฮะ ซึ่งตัวนี้มันจะยังไม่เห็นผลอะไรนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ไม่ได้เขียนโปรแกรมควบคุมใส่มันเนาะ เพราะว่าเกมของเราอ่ะ เดี๋ยวโหตัวนี้เอาไว้ก่อน เกมของเราที่เราออกแบบไว้ก็คือ มันจะต้องมีคำถามขึ้นมาด้วย ซึ่งตอนเริ่มต้นไอ้พวกนี้มันก็จะโยกโยกโยกกัน <laughs> โอเค อันนี้ก็คือมันมาเล่นที่ Hurt อยู่ โอเค นะครับ ก็คือ พอเริ่มเกมมาเนี่ย มันจะต้องสุ่มคำถามนะฮะ สุ่มคำถามออกมา แล้วก็สุ่ม choice ออกมา อ่า นะครับ ให้กับ player ถ้าเกิดว่า player ตอบถูก player โจมตี enemy ถ้า player ตอบผิด enemy โจมตี player โอเคนะฮะ หลักการจะเป็นประมาณนี้ อ่า ตอนนี้ก็คือในคลิปนี้คือเรามาเขียน animation แล้วก็ควบคุมไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราต่ออีกสักนิดนึงแล้วกัน คือตอนเนี้ยปัญหามันคือเวลาเรากด play แล้วใช่ไหม <laughs> มันมัน idle มันจะมาเล่นที่ player hurt กับ คือมันจะมาเล่น hurt เลยนะครับ ซึ่งมันควรจะอยู่ที่ idle ตลอด จนกว่าจะมีเงื่อนไขเข้ามา มันถึงจะไปที่ hurt หรือว่าจะไปที่อื่นๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมากำหนดเงื่อนไขให้กับเส้นของ idle ก่อนละกันนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ player นะฮะ เราอยู่ที่ player นะครับ ก็คือคลิกที่ player นะครับ แล้วนี่ก็คือแท็บ animator ฮะ ถ้าแท็บหายไปไปที่ Windows นะฮะ เราก็เลือก animator โอเค นะครับ idle นะครับ เราก็ดูที่เส้น เส้นดูที่ลูกศรชี้ไปหา hurt โอเคนะฮะ แล้วคลิกขวา นะครับ เอ้ยไม่ต้องคลิกขวาก็ได้ โอเค มันจะมีมันจะมาโผล่ใน inspector นะครับ โอเค โอเค เนี่ย มันจะมาโผล่ใน inspector ตรงนี้ และมันจะให้เราเลือก condition ตรงนี้ แต่เราต้องไปสร้าง condition ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะฮะ การสร้าง condition เราสร้างที่ไหนฮะ ดูที่แท็บ animator เหมือนเดิมนะฮะ นะครับ ดูตรงเนี่ยฮะ parameter นะฮะ parameter คือมันจะมี layer กับ parameter ให้เราคลิกที่ parameter นะครับ หลังจากนั้นกดเครื่องหมายบวก เลือกนะฮะ อันนี้ก็คือจะมี parameter ให้เราใส่ได้ก็จะมี trigger boolean int float นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยเราใช้แค่ boolean ก็พอนะครับ ในเกมเนี่ยควบคุมที่ boolean อันนี้เราก็ทำเป็น on เราใช้ is หรือ on ก็ได้ฮะ อันนี้คือเราตั้งชื่อเฉยๆนะครับ ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ อันนี้ผมก็เขียนเป็นอ่าเป็น is ละกัน i ใหญ่ is hurt อ่า is hurt นะครับ ก็จะเขียน is is hurt is dead แล้วก็ is attack นะครับ ก็จะมีอยู่สาม is เป็น boolean ทั้งหมด is dead is dead นะครับ แล้วก็ boolean อีก แล้วก็ is atk นะครับ แท็บ animator ฮะ parameter แล้วก็เครื่องหมายบวกพวกนี้ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาคลิกที่เส้น transition นะฮะ สังเกต inspector ด้วยนะฮะ คลิกที่ที่เส้นของ player ไป hurt ก่อนนะครับ อ่า อันนี้มันก็จะบอกว่าเนี่ย transition เนี่ย player มา hurt เนี่ยนะครับ เรามาดูตาราง อันนี้ has exit time ก็คือจำเป็นต้องเล่นคลิปจนจบไหม ถ้าเกิดว่ามันมีอ่า is hurt เข้ามา อันนี้ไม่จำเป็นฮะ คือมันกำลังโยกโยกอยู่ก็สามารถข้ามไป hurt ได้เลย โอเค แล้วก็คลิกตรงนี้ออกนะฮะ เราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงก็จะเห็น condition แล้วก็กดเครื่องหมายบวก เนี่ย ตรงนี้เราก็มาเลือกว่าเราจะเป็นอะไร อันนี้คือมันชี้ไปหา hurt เราก็เลือกเป็น is hurt ก็คือถ้าค่ามันเป็น true มันจะเล่นตัวนี้ อ่า แต่ค่าเริ่มต้นตอนนี้มันเป็น false มันก็จะไม่เล่นนะครับ โอเค คราวนี้ เส้นกลับ พอมันเล่นเสร็จใช่ไหมฮะ อ่า พอมันเล่นเสร็จปั๊บ มีเงื่อนไขอะไรให้มันกลับมาหา idle ไหม ไม่จำเป็นนะ ไม่มี ก็คือให้มันเล่นคลิปจบปุ๊บ แล้วกลับมาก็ได้นะครับ ให้มันเล่นคลิปจนจบแล้วกลับมา แล้วกลับมาที่ idle หรือ อ๋อเอางี้ดีกว่าให้มันมีเงื่อนไขด้วย เพราะว่ามันมีมันมีเงื่อนไขสองอันนะครับ เพราะว่าถ้ามันตายด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่งั้นมันจะไม่นั่นมันจะไม่ตรวจสอบ อันนี้ก็เราก็เลือกเลือกนะฮะเราก็เลือกตรง empty นะครับ condition แล้วก็เป็น is dead ถ้า dead เป็น false ก็คือถ้ายังไม่ตายให้มันกลับมาที่ idle แต่มันต้องเล่นจนจบคลิปซะก่อนนะครับคราวนี้อีกเส้นหนึ่งเส้นที่จาก hurt ไปหา dead นะครับ อันนี้ก็ให้เล่นจนจบคลิปเหมือนกัน แล้วก็มาที่ is dead เป็น true โอเค แค่นี้นะครับผมหลังจากนั้นเส้นนี้ก็คือเล่นคลิปจบมาเลย ไม่ต้องมีเงื่อนไข โอเคนะฮะ ทีนี้เราก็มาที่ idle ใหม่นะครับ idle ไป attach นะฮะ idle ไป attach นะครับ เส้นเนี้ยเส้น idle ไป attach ก็คือนะครับ อันนี้ก็ has exit time มาออกนะฮะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องเล่นจนจบ ก็เป็น is attach เป็น true โอเคนะครับ คราวนี้ attach นะครับ กลับมาหา idle เนี่ยนะครับ ก็คือเล่นจบแล้วกลับมาเลย เพราะว่ามันไม่มีที่ให้ไปต่อ ไม่จำเป็นต้องไปใส่ attach เป็น false ก็ได้นะก็ตามนี้ฮะ คราวนี้พอเรากด play ดู ไอ้เจ้าตัว player เนี่ยมันก็จะโยกอย่างเดียว เห็นไหมเพราะเงื่อนไขมันไม่เข้ามา เงื่อนไขมันไม่ถูกต้องนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดว่ากดผมติ๊กที่ is hurt เห็นไหมโอเค มันเล่นให้จบมันก็จะมานี่เลย โอเคนะฮะ คราวนี้ก็เป็น is attached นะเห็นไหมมันก็จะเริ่มทำตามเงื่อนไขละ อันนี้ผมติ๊ก is dead ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่มี idle มาหา dead แต่คราวนี้เรามีเนี่ยอยู่ hurt is hurt มาปุ๊บ โอเค อันนี้สังเกตว่ามันจะยังไม่มันดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ เพราะว่ามัน exit มันจบแล้วมันจะกลับมาท่าแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องให้มัน exit เราให้มันค้างไว้ที่ dead เลยนะครับ โอเค เราก็ไปแก้ใหม่คราวนี้ อันเนี้ยคือไม่ต้องไม่ต้องมาที่ exit ละ ก็กด delete นะครับ ก็กด delete ตรงเส้น dead ไปหา exit นะครับ คราวนี้เรามาดูอีกนิดนึงนะครับ คลิป dead เนี่ย ไม่จำเป็นต้อง loop ตายแล้วจบนะครับ เราจะไปกำหนดที่ไหนนะครับ เราก็ไปกำหนดที่โฟลเดอร์ animation นะฮะ แล้วคลิกที่ player นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูคลิป is dead เนี่ยคลิปตายเห็นไหมฮะ loop time มันจะขึ้นตรง inspector แล้วก็ออก อ่ะ ทีนี้เรามาลองใหม่ เราติ๊ก is dead ไว้นะครับ เนี่ยนะฮะ มันกำลังวิ่งอยู่นี่ คราวนี้พอเราติ๊ก hurt อ่า เห็นไหมฮะ จบเลย นอนแองแมง เรียบร้อยนะอันนี้ก็โอเคละนะครับ สมบูรณ์ละ <coughs> ก็คือถ้า dead ก็จบเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปแก้ที่ตัวไอ้นั่นด้วย ตัวของ enemy ด้วย ก็กดที่ enemy ฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็ dead ก็เอาออกนะครับ โอเค แค่เอา dead ออกเฉยๆนะครับ หลังจากนั้นก็ อ๋อ นี่เงื่อนไขเรายังไม่ได้กำหนด โอเค enemy เราก็กำหนดเงื่อนไขเหมือนกันกับ player นะครับ ก็มาที่นี่เหมือนกัน อ่า พารามิเตอร์นะฮะ เครื่องหมายบวก เลือก boolean ก็เป็น is hurt is hurt นะครับ is hurt แล้วก็มี is dead นะครับ แล้วก็มี bool เป็น is atk นะครับ โอเค is atk อ่า ทีนี้เราก็มาใส่เงื่อนไขนะฮะ idle มา hurt ก็คือต้องมี is hurt ก็มาดูตรง inspector นะครับ has exit time เอาออก condition เป็น hurt true โอเค แล้ว hurt กลับมาหา idle นะฮะ ก็ condition is dead เป็น false อ่า นะครับ แล้ว hurt ไปหา dead นะฮะ ก็ condition นะครับ is dead เป็น true นะครับ โอเค แต่ว่า hurt เนี่ยจำเป็นจะต้องเล่นจนจบก่อน เพื่อความสมจริงนะครับ โอเค อ่า คราวนี้นะครับ idle มาหา attach นะฮะ เส้น idle มาหา attach นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นจนจบนะครับ โอเค เอา has exit time ออก เราก็เลือก condition เป็น is atk เป็น true นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็แค่เล่น animation ให้จบแล้วก็กลับมา อ่ะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดู ทำไงถึงจะเห็นของเอเลียนเนี่ย อ่ะ โอเค น่าจะเห็นละ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวลองกด play ดูปรับนะฮะ อ่ะ นะครับ ตอนนี้ถ้าเป็น is hurt นะฮะ อ่า อ่าโอเค แต่ว่าในโปรแกรมเราเวลาเราเรานั่นจริงๆ ก็คือเวลามันมันโดนโจมตีปุ๊บ ค่ามันก็จะเราก็จะเขียนโปรแกรมกลับให้มันไอ้นี่ทันทีฮะให้ให้มันแบบกลายเป็น false ทันที ก็คือมันจะโดนแค่ครั้งเดียว เห็นไหมโอเคนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเป็น is attack นะฮะเห็นไหมผมก็จะยิง แค่ครั้งเดียวนะครับ โอเค แล้วคราวนี้ถ้ามันตายนะฮะอ่าแต่ว่าอันนี้มันยัง loop อยู่นะฮะ เราก็ต้องไปแก้ไขเหมือนกันนะครับ ก็ไปแก้ไขที่โฟลเดอร์ enemy เลือก clip die เอ้ย อันนี้มัน idle นี่ clip dead แล้ว clip dead แล้วก็ loop time เป็น false อ่ะ ลองดูอีกทีหนึ่ง is dead แล้วก็ hurt โอเค เรียบร้อย ตายแล้วสนิทเลย อ่ะ โอเค ตอนนี้แอนิเมชันเราก็ครบแล้วนะครับ ก็การทำงานของแอนิเมชันเราก็น่าจะโอเคแล้ว อ่า ก็คือต่อไปก็เป็นการวางเงื่อนไขแหละ เงื่อนไขก็คือ random คำถามออกมานะครับ random choice ออกมา player ตอบถูก player โจมตีนะครับ player ตอบผิด player แล้วก็ enemy โจมตี โอเค สกอร์ก็เดี๋ยวค่อยมาจัด ค่อยมาวางกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็เป็นการควบคุม Animator นะ เพื่อเพื่อทำรอไว้ไปเขียนโปรแกรมอีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ ในคลิปถัดไปนะฮะ ผมก็จะเริ่มมาพาเขียนโปรแกรมในการสุ่มคำถามนะครับ แล้วก็ choice ออกมานะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันฮะ เจอกันต่อใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ